ได้ 800 เหลือคน 20 บาท นี่ ดีเพก็เขาเหลืองๆ ชื่อไรก็เมียมึงตัวปากแหว่งงั้น ชื่ออีวงวอก ไอ้ไรก็ชื่ออีวงวอกนะ ใช่ชื่อปานนั้นนะ มันชื่อแหละเกิดกูปรือโร พามามั่งตี้ พาไปไหนกูใจตูพาของน้องบ้าน บัดจี้คนอีตายเมียกู ไปเดินในห้างวันก่อนก็หลงออกรับไม่ตก ไอ้โอเปอเรเตอร์ประกาศหาญาติ กูจะต้องไปรับว่าเมียกู ซอยบัดจี้กูเลย ได้ยินโอเปอเรเตอร์ดังในห้าง กูเดินอยู่
ท่านผู้มีเกียรติท่านโปรดทราบ ท่านผู้มีเกียรติท่านโปรดทราบ ใครเป็นญาติพี่น้องของคุณว่องวอก กรุณามารับที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
3 วันต่อกลับถึงบ้าน หลบกับก้อย ไปรษณีย์ใส่ซองไปเนี่ยไปกลางตู้ เอ้า อีวงวอก แม่ยายอันชื่อติ้งโครงกินนะ ลูกกูไปโรงเรียนเพื่อนหยอกเบอร์รำกินนะ พอเห็นลูกกูเดินเด็กว่า
หลานอีติ้งโครง หลานอีติ้งโครง แม่มันชื่ออีวองวอก วอกว่องวิ่งอะติ้งติ้งอะติ้งโครง ติ้งติ้งโครงอะว่องวองว่องวุย พอมันเจอไอ้หนูนุย แม่มันชื่ออีวองวอก
อ๋อ รำลูกกูดีที่ร้อง แต่ไม่เปลี่ยนจะชื่อเมีย เปลี่ยนปรือละ เตะก็เตะตำปรือ อันวันก่อนบัตรประชาชนขาด กูพามาอำเภอห้วยยอดมาต่อบัตร กรอปลัดนั้นอาจารย์รายมาแต่สุพรรณ มาถึงถาม คุณมาธุระอะไรบอกผม เดี๋ยวผมจัดการให้ ว่ามาทำบัตรให้เมีย เมียคุณชื่ออะไรบอกผม เดี๋ยวผมออกบัตรให้ จึงคุยแหลงพรือว่าชื่อวงวอก ถ้าแต่แหลงบ้านเราก็เปื้อนหัวอยู่เมียกู กูยืนยิ้มไม่ตัวแหลง ปลัดว่าไม่กล้าบอกเลย ถ้าไม่กล้าพูดเดี๋ยวเขียนก็ได้ ผมค่อยอ่านเอาเอง มึงเขียนพรือ เขียนพรือกูสะกดไม่ถูก ฮัลโหลขึ้นพรือ วงวงวอกวอกกัน กูไม่ถูกเขียน ปลัดว่าถ้าไม่กล้าเขียน เดี๋ยวคุณวาดรูปอะไรก็ได้ให้ใกล้เคียงกับเมียคุณที่สุด เดี๋ยวผมจะจินตนาการเอาเอง มึงวาดรูปไปร้อย กูวาดรูปถ้ำ ในถ้ำก็ตานู้นมีรู ตานี้ก็มีรู ซอยวงเลย อ๋อ ถึงในถ้ำมีทางเข้าไปเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวหลบมาปากถ้ำ วอก ส่งให้ปลัด ปลัดว่า อ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าเมียคุณชื่อไง รอเดี๋ยว เดี๋ยวผมออกบัตรให้ กูนั่งกล่าวถึงจะบง พอพาบัตรมาส่งให้กู กูเห็นแล้วว่ารูปเมียกูแหละ แต่ชื่อพองานกูว่าปลัดอำเภอ เขียนพรือลัด นางคีรีบรรพต นามสกุลบรรทัด วงเล็บว่าป้าป้ารวยร้อย เมีย อมบากันบ้านสู้ว่า เห็นนุกจริง นี่มานี่นุกลาววันนี้พี่น้องงานชักพร้าวห้วยยอด งานชักพร้าวห้วยยอด อย่ามาใจ อันไซก็เรียกห้วยยอดนะ คนบ้านเราแต่แรก ถึงได้เมียอีสาน อันก็ไปเล่าว่าผัวข้อยบ่ยอดเลย ผัวเจ้าจังใด ห้วย ผัวข้อยห้วยยอด <laughs> ซอยจับเนี่ย อ๋อ ประหลาดไม่รู้มาแต่นั่นกูมอได้ยิน ถ้าเราไม่ใช่อยู่ที่นี่ พี่น้องมากันมากมาย นายหนังไปเยี่ยวได้ไง กูไปเยี่ยวหลังโรง หลังโรง คนนั้นเมาโรคเคยไปนอนอยู่ คนแก่ พอกูเยี่ยวถึงตัก อ่ะ ฝนตกแล้วนะ ใช่ฝนมาตกในรูผม ร้อนๆ บนวันสามวิปริตจังแล้ว พอตกก็ขึ้นแล้ว อ๋อ หนังเดียว มาติดรางมาก็แล้ว ไว้ติดใจ แค่มาเยี่ยวใส่หูผม